มันจิงนัวน้าเกิดกับพูทะนัดบุดลังสุนี่หาเจาะแล้วมันขึออย้ยางขึ้นดนอกยางเลยนะอือขึ้นดอกยางขาวจาะกินปลาในบ่เนี่เอาเพื่อนเแตงยีวะโดย ปิดภาพกะยูฮื้นนั่งมีขคือเ่าพี่น้องเลยมาพอผมฝนเมื่อเช้านี่ฝนตกตื่นนอนมาฝนตกเงี้ยงี้ยแง,งขึง้นกระตกมัดขึน้นเมื่อเช้านี่ก็ถึตกจนหอสิบโมงจังยุดออกมาจากบ้านกะที่แรกก็บ,บาสิบหอเลยพี่น้องเลยก็เลยฝนมันยุดก็เลยออกมาเนาะกะสบายดีเด้อสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศน้ำเลือเนาะอ่ะกัยินดีตอนหับกระสู่ซองสาวบุญมาบ้านเฮาเคยเก่า,าแล้วก็ทักทายสบายดีเพื่อสุขุสุคนผูเวิงผูสมท้งทองสาวบุญมาเนาะอาจจะได้มาพบมาพ่อก,กันมาเนี่ยกะเวีเยนมาหาทางน้องมย์ให้เลยที่แรกก็ว่าสิมาหาทางสร้างทางสร้างรถเนาะทางปัญญา,า,า่าให้เฮา,ามาทำละคน อยากคู่นะพี่น้องว่ายังอีดลบนปานในทางสร้างเพิ่นสิไปตั้งเสากุฏิทางวัดป่าให้ทางคุยใหญ่เพิ่นก Yahoo, นออ็อยากคู่เนาะอ่าเดี๋ยวก็เลยอยากไปถามสร้างว่าเออมาในีสร้างวัดบ่มาพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งหลายสร้างเลยพากันหยุดแต่ว่ามีเสียงนั่นอยู่ทางเจ้าพนคือสิ่งงนสร้างเพิ่นมาติดไฟให้ทางสะพนเนาะนะไม่นด้ก,ก็มาพบมาพ่อกันอยู่นี่ก็ทางสะมุนกะ กายจางอาะคามาแบบทางเรื้อนางเมฆนะทางเม์กับ้างมวยกัลั่งสีผ้ากันเกียนน้องไม้พี่น้องกูทากันหาเก็บอย่านั่งสองสาวเพื่อนอาจจะในเด็กน้อยเขามาดูน้ำกันกะเยาว่ากันเด้อพี่น้องน่าสงสารเขาแว่มีโม่เพื่อนติดกันเมื่อวานในพันน้องกูปามาเล่นน้ำมันนี่แบบน้องมวยพากันส้วนกันแกน้องไม้มากินซุ้มกันมากันอาจจะในกะทางสะุนกะ เวมาหาทางน้องมีก่อนอื่นสิไปบึงไปส้มสะบุญกระต้องแค่เนาะแต่มีทางอีปซีเขาเม่นเขามาพี่น้องวาริกิติยังกระขอบใจเพื่อนอีกซ้ำที่เขาเม่นเขามาว่าโอ้มาหากินน้ำเด็กน้อยมาหายอดวิวกระเม่นพี่น้องไอ้วอลถือและสมบุญบ่อเทียงเนาะสะบุกรขอบใจซ้ำที่เพื่อนคอมเมนต์เขามา พอเฮาหามความคิดของคน่าได้แต่อย่าเพิ่นพี่น้องเนาะก็มีบวกมีลบสมบุรรับได้บเบิดทุกอย่างย่อมภาพพี่น้องที่ถ่ายคลิปนี่ก็ต้องการยอดวิวพะว่างานคนเฮาบอกคือกันเนาะแต่ละคนทํางานนี่อันนี้ก็คือเป็นงานของเฮาการถ่ายคลิปลง y o youtube นี่เป็นงานของคนที่ทํา youtube คือเฮือนน้องเมยเนี่ยเฮาเ็นเฮให้แล้วสมบุรกับชิดคือน,น้องมีนี่คือลูกคนหนึ่ง สมุนมากอะต้องมาเวหาน้องเพิ่นถามว่าเมื่อใดสบุนบ่ได้ท่าย่ำหรือีกอย่างน้เอนนองนาเพื่อนน้องนี่กะทังผู้ใหญ่เพิ่นกะถามหาว่ะคือโบไปท่าย์นี้ไไนพอได้เห็นเพื่อความกินหอดกีดึงของน้องเนาะแต่ผู้เพิ่นบอกเข้าใจเฮากะคิดว่าเฮ้ามาหากะแมน่นยอมหับทุกคน่นองเหตุเวียกเหตุงานกะต้องต้องการคือสมุนนี่ท่ายคลิปกะต้องการยอดวิว สะบุญกับขอบใจทั้งเอฟซีที่เขาว่าเบิ้งมาส้มให้สะบุญกับโบได้ว่ายังเพื่อนคอมเมนต์เขามากอขอบใจเพื่อนทุกคนเนาะถ่ายเหตุงานก็ต้องอยากได้เงินแน่งเลยกับเข้าใจกันน้ำเนาะเหตุงานก็ต้องอยากได้เงินถ่เหตุอยัางก็ต้องวังผลคือเหตุนากระวังอยากกินเข่าคือปลูกมั่นกระวัางอยากได้มั่นมากขายเหตุเรียกก็อยากได้เงินเดือนสะบุญกับโบหาม ก็แล้วแต่ทุกคนสิคิดตีเพิ่นว่ามากอ่ะโอ้เขาขอบอกขอบใจหลายๆเด้อที่คอมเมนต์ขเข้ามาบริเกียด์บริใหยเด้อพี่น้องผลยอมรับทุกอย่างว่าสบุนกามาทายคลิปนี้ก็ต้องการยอดวิวก็ยอมรับที่สบุนนี่กำลังใจทุกเมื่อนี่ก็จากเอฟซีเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่สนับสนุนสบุน้ามาและให้กำลังใจเข้ามา เพิ่นหมอบียงมอบง,งานให้สมบุญณ์กับกับขอบบนขอบคุณเบิดสุขสุคนที่ให้ยกำลังเฮงใจเฮาเฮาห้ามความคิดของคนบ่ได้อันนี้คืสมบุญก็ยอมรับเนาะถ้าจังไดก็ถ่ายบัสมบุญมานว่าพิดพลาดประการใดกะตกราบขอโทษขออภัยเด้อแต่ซื้อม่ได้ก็ขอบบนขอบ,ขบคุณเบิดสุขสุคนที่ให้ยกำลังแรงใจเนาะอ่ะพี่น้องให้บัดนี้สิเข้าไปหาทงงงานงน้องๆก่อนกำลังพากันแกงน้ำไม้่น้ำมันอยู่อันนี้ก็อยู่นี่เนาะ เป็เด็กน่อยเขากะมูความคิอว่าจังใดคือน้องไอ้เจียมีมูมีพวกของเขาอสองสาวเห็ดอย่างเด้อน,นี่สบายดีสิผ้ากันโซ่สีมือว่าน,นี่หาอย่าน่งนีด่ดิโอ้ยหาปิดอ้าพี่ใบอ่อนลายกระซือเอามันปงอามากินเขาน้ำกันบมนน่มาในมวย เห็นว่างละภูภ mm ูม hmm. uh, ิน่ะเอาพ่อเกียงพ่อเฮ้ยมีแต่ภูหุ่นดีๆเห็นว่าละมีอย่างนางเกียงนรือไม่โอ้จิงไฉงามเลยนี่โอ้ฝนแห้งบ่คืนนี่ ว่าตกแกทั้งบ้านแม่บุญนะพราะอะไีล่ะเพราะล่ะปอ้โหกระติกแข็ไม่ว้าวลองว่าเหยียบคอยขี้ดินแข็งเบุนว่าเหยียบแห้งขี้ดินอ่อนเฮ้ยัง็ดน่ะเฮ็ดยัง้ยน่ะเฮ็ดเบื่อเฮ็ดเมาอนี่้ฮะลงไปปุ๊บสลบเป็ดเลยเฮ็ดเบื่อเฮ็ดเมาอันนี้ก็ไปหาหน่อไม้แต่เศร้าใิหาอยู่สาหาอยู่ตลาดวะ เออไปฮะยูตตลาดอืออือดีได้เด็กหน่อยนี่โมยแนเลยอ่าเนไดกระบอว่ากันการทำงานทำการองเป็นละคนกระบอกคือกันโอ้โหน่อไม่มีอย่างนี้ได้ใส่มีเฮ็ดปวกวะเออเฮ็ดปวกอยู่ป้าพัว โอ้เห oh, bon, ็นบอลมีเห bon. bon, ็ด oh, ป <laughs> oh, hmm. ุ y, ๋ยไอ้อียงมวยเห็นปะนี่เห็นบอลมีเห็ดโอ้หันอียง่าสันมีมวยบุพูเฮ้เฮ้นเฮเนีิเห็ดปุ๋ยแล้วนี่ตึกแสงกระแดงเมื่ออื่นนี่วันศียนดับเมื่ออื่นนี่เตรียมตัวตื่นเต้นเศร้าโดยพักกันว่าอยู่พักกันว่ากันแล้วโย <c oughs> อืมเี๋ยอันนี้บริหามันบดก่อนบ่เพราะว่านไม่มีอะไรเลยจัไม่อืมเมื่อี่้บริแดดออกเบิ่งละ่ะบ่กฝนตกแห้งขนาดเลยแม่บริสายมวยโอ้ไปหาถทำหญงาอีกโอ,อ ตามเขาตามเด็กแหกว <im ple asure> ันีเลยแบเน่าๆคันจิยี้ก็ให้มือไปใบคักๆก,ก้อนจังนี้มันจังนัว <im ple asure> าข <im ple asure> นนึ้นกับภูธนัดบูรลักษนี่แม่บุญน่ะมิต่ตั้มพ่อแม่บุญบุมั่นใจขี้มือ <im ple> เป็นโรคหง่มาหม่ไเป็นโรคหง่ะมาม่ๆนี่คือเ้าเนี่ยหลงหลายหน้ามันมีขี้ดินหัวคาก็คือว่าบริเวณแตกหนอหรือเนาะฝนกระตกขัดกตกแน่ว้แตกอยู่ว่า น้ำอ oh, ่างโอ้น oh, <c oughs> mm ้ำ hmm. อ oh, hey, oh, hey. uh, hey. <c oughs> mm ่างเฮือนวะเจ้าก็หาเสียมกล้วยลงนี่แหละอ๋อนี่กล้วยลงนี่วะเลยฝนมันแห้งเหลือเกินน้ำมันก็อ่างวะมันเดือดก็บ่มีหรอกสองสาวสิพากันเกงน้งไม้น้องมวยไข่เกลียงีวะเจ้าเคยฮะกระเบิ่งมาสีแซ่บก่ามั้ม สร้างคนมาติดกระโลก,ก,กเพื่อนสะพนเพราะคือเสียงเซียชอยูนะ่มาจากคน<ฟ>นะ<ฟ>โอ้ส้างติดไฟ,ไฟสร้างรถบอก<ฟ>โอ้สั่งค่ะโอ้ฝนไฟเขาเงือนเขคิดว่ารถคนมาเห็ุอันติดกระโลกได้่ะสิไปถามคนเยู่้นบด้ยมากมัมันฝนตกโอ้แมนบนนอกแตเหตุนกที่นยังไดอ๋อฝนตกเลยสร้างมากกว่าได้ฝนตก เนี Nicholas, okay, uh ่ย huh. คิดว่าสร้างเพื่อนม้าติดกระโลเพื่อนสะผลือดอกเสียนเชเชอยู่ใส่้วบ้านน้ำตาลยังจืดไว้มันยังจืดไว้เด้กับโกโนย่านได้กับโก จะไรหรือวะหนูเอาซื้อกาวได้มาติดต้นยังใบอันนี้ต้นยังอันนี้ต้นแอปเปิ้ลอ่าเดี๋ยวั่นแล กระดาษกันยังบอยไปขายบอมีคือบอฝากให้ซามู้ไปขายให้ฮะผู้บอแมนมันตกลงมันเหื่อยเบ้อแล้วซอยซอยซอยก้านมันออกนตานจังจืดไรซอยอย่านั่งก้อนหนุกเดี๋ยวซอยก้านมันออกเห็นมะหืมจังสัน กำไว้ก่อนก็ได้เ้าสวยแล้วแล้วก็เอามีดซอยมันงตามแหลกไว้กำใส่มือก่อนกินข้าวเศร้าแล้วบ่มวยเจ้ามันหมวยอยู่บ่มวยไอ้เบิ่งเจ้าคือเห็ดอันนั่นแต่ปกติอยู่บ่เรกินข้าวกินน้าแต่กินข้าวอะไรแต่กินข้าวอะไรอ้วนนะสุมมื่นเด็กน้อยย่านเจ้าอ้วน เมยันอ้วนอยู่เปล่าเมยันอ้วนเปล่โอ้ยพอเขาจะบุกินข่าวกินน้าไม่นางยันอ้วนมาจ้ะยันอ้วนมาเมยยันอ้วนอื้ออ้วนอะไรยังงอ้วนอะไรยังงี้ไมันช่ยาวเลยนะอ้วนเนาะ ขาจอดแล้วมันคือยางขึ้นนมยางเลยเน่ยอืมเป็นนกยางขาวจอะปินปลาในบ่ถือใจตอนสาวจะพากันแจงหน่องไหมมีเฮ็ดนี่ใส่เฮ็ดหน่อมยนะโดยแบบเมื่อนั้นแม่บุญแกงแซบมือน่ะมีเฮ็ดบวกเด้ นัวเลยนะใส่เห็ดเปล่าแกงใส,ส่เห็ดเปล่เลยเสียบเลยไปซื้อแะ้วบ่าสุดน,ะนางเรียนเงยใกล้อกนอนดิโอ้ยไอ้กลัวฮะกูเอาพอยมาปัดออกนี้สาวคนตกแม่ว่าสิบอวกมาแล้วดีแหละออกไปบ้าอ้ยกินหอดน,น้องนี้ได้้องหวยได้ไปก่อนมะ เงยหนวไปโอ้โหแม่บอมีหมูมกินข้าวก็มากินน้ำกันกินข้าวกันยังสาวอีกจมั้งตีนสียงแหงตีนแห้งด้วย เมื่อเสา้าเมดมาใหานเขาั่นแาจะก็ซอยมันจังจำเด็กวัยอาเจอฝนมาตกคักตกแน่เลยเจ้าห่เสกขบอือมันจะซอยมันจังจำเด็กวัยโ้เจอฝนต,ตก,ตกนนใส่แต่มัน,น,มนงามขึ้นได้ป่ะเนี่นกกมะเขือ,อ โอ้ยเงอนนงเตี้ยสีชมคือเงอนนงมวยแท้สิกันบ่เงินนกมวยสีแดงเนาะโดยอืมกูเดียวไกลมวยเห็นไหมเดยวไก่อยากค่ายๆเดียวไกลอยากค่ายๆกันเนาะหลังคาสีสมอืมเดี๋ยวเห็นไก่สร้างบ่มาซ้ำมาหนีที่เลยฝนตกจะเศร้าเลยคุ้ยฝนแล้วเนาะไม่บุญออกตะบ้านกันจนเที่ยงจนชิเที่ยงเลยไม่บุญก็ว่าสิบ่มาแล้ว เนี่เป็น่ะไปหาถามรี่แบ yeah, ่โดยถามสวนมันดิโดยไปหาพอได้ซื้อกินซื้ออยู่เนาะอยู่ปเดิงป่ะนี่ซึบเบิ่งโอ้ยซอยเบิ่งสิสิบบซอยนั่งดูนั่งน้ำกันนั่งนี่ซอยนั่งมือจัง จากคําเหล็กไว้ตะโคนฝึ่นกันยี่เอาเพื่อนเจนีวะโดยเขีบนบนตามไม่เตะตามเอา <c oughs> เ้าพาังเสียงผู้สาวตามขบเบืออย่านั่ง <c oughs> <c oughs> อ้หม่ยเม็ฉันค็อนบกเขาก็ะดักกระโด้ สามนาทเดียวอย่าต้วงมั้งตัหงอกัว้นสอยอีกสอยเอเเนนะมเคียว แต่ละคนมันคือการหน่วยเอ้ยอันนี้แบบการหาทางำง,งานแม่บุญแน,น่ทำงานแม่บุญแม่แม่บุญคือการถ่ายคลิปงานแบบอันเป็นไรอันเนี่ยบุญแล้วอันนี้เป็นแม่บุญที่ไ,ไปสมัครงานใช่กะใช่กะบัวเอาแล้วเถ่าเลยะทำงานบ้านเขาก็ยันแล้วในเถ่ายนี่ทำงานบำความสะอาดแม่บุญยังบัได้เถ่ายอา๋อเลย ยังนมเยอะยังนมเยอโอ้เข่าได้ม้วยแบบนี้นะที่นี่ว่าเข่าได้กิน่ไนีอสอยนี่มักบวบอยู่บ่มีมยนเก็บเม่อว่านี่คพินเก็บให้เม่สองหน่วย เออบัตสีแกงจังฮะเป็นีิใส่เขาด้วยไม่ใส่เราตั้มเหล็กแกใส่มาเก่าน้ตั้มจะนั่งเด็กจ้ะตั้มันจะใส่หนาตั้มหน่วยตั้มเาเบือ ไซบอยมันเน่นเลยพี่มานั่งท่งนี็ได้อ,อะฮะมันใหญ่มันจะแก่แล้วเ้ยคือแรกคือได้ต่ำไม่กลัวเกิดกินเคยว่าทำงานห้าหนะฮะเจเค,จคยเจ้าเคยทำงานอย่างทานมาเยอะละมีแต่เอ่อเป็น แม่บ้านแม่บ้านโดยเคยไปทำงานบ้านหรอซนซักโดยเคยนะมันทมันจะเหลง่ายวะพี่นะงเปตาเห็นลูกไผ่รเป่าเบื้งแม่สิบอกสูกต่ำอย่านาง่งเลย ตามจีเนี่ยคือเท่าคนที่มักตามแน่นี่นอ๋ออันนี่มาเท่าหมงมวยเคยหมักตาแบบนี้คือกันเออผู้เฒ่าคนที่ตาแน่นี่มันจังกินแหลกไวตามจีคือเจ้ามันน้ำนานแดลเจ้าจับรับอะไร แกแม่น <c oughs> ่องหวยว่าต้องหวยตำพวกเกรนให้แม่บุญตำเออยตำเป็นด้วยต้องผุดก็จะหามากบัวปุ่งใส้ลายแล้วอีกละใส่ยอดมันหลายกับบักพักเรือเยี <c oughs> ่ยงไก่ม <c oughs> ันมีหมากเลยบ่ราเห็นเดี๋ยวไส้มันแก่แล้วบพาะหน่วย ยิกเบิงคันเายีกเข่าเลยยังอ้อนเบิงหาหน่วยถกขานเจ้ามันออกนอกบ่จักมีหน่วยนั้นบ่มีบอยู่ทางนอกไอไก่เดอาหารบ้านนอกหารดีที่สุด,ดก็คือแกงน้อไมมนี่แหละเราอมวยโดย ôi yà lê hát ông xa ít ạ bắt đầu phải phòng màn lạp để phòng mừng lạp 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 vuông tròn lạp này. ต้องสาวตาังคือเบื้อ,อตังเล็กๆแต่จังไซมักเพ็ดแบบกินน้ำกันมั่นจังแซ่บอ้าวแล้วนั่นโรคไหนคะไซพี่ลูก กันไว้ดีกว่าสั้งกันเดอ้อหมูกไก่กันเดอ้อร์เลยเฮาไปหมูอยู่ไกลแล้วมันบ่นอยู่หมูอยู่ไกลนี่เฮาหมูอยู่ใกล่นี่ยังกะแบ่งปันกั <c oughs> นมีผู้ดีดีพี่น้อยถามผู้ใดก็ย่านอ้วนเมื่อเ <c oughs> มย่นมานอ้วนเจ็ดสิบคนเมน์มาชิย่านนั่น <c oughs> นั่นย <c oughs> ่านอ้วนเอาตัมตัม ไงมันกระแหล็กเย้ฝนเลยแล้ว,วโอ้ยไม,ม่เพิ่นเมือ่อฝนมาอีกแล้วมวยเ,เอ้ยเมือ่อฝนมาอีกแล้วคะก็ให้ม,มันดิ้นหมั่นแม่นะแม่กับจนสิออกมากพอได้ไอ้โอ้ยชีเรียกแล้วตัตม้ม การ้าตำเหล่งฮาใส่โลือก็โอเคเนยเก้งแก่งตำอย่างนางเด็กนะาเจ้าเกงบ่เคยตำบ่ะมันจะยอนมันจะอยู่บ้านเันไปไปถ่ายหกโดยพันการตำคือกันบริญีบริญีอ่ะโยใส่พริกไม่บุญยังใส่เลือดะคิดใส่มากดิบหมากแดงปนกัน ก็ต้องใสรยลนยไปเลยมันสิเทสโอ้โหเดี <S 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 ๋ตาจะพิลายลหมักจีเพิ่มมักเข็มมันนะใช่ไปนะ่วยนะจีจ่ในหมักดิบหมักมันหมักเห็นก็แหละมันสิเทสเขาไม่ตูนเซอร์ไลน์เล ถ้าอีกไหวน,หนึงก็ได้ด้วยนันงกินกดพอได้ไรแม่ขอกิดแกนไไม่เผ็ดป้าเตูอเดี๋ยวไปท,ทั้งใจกันน้องเลยมันคือนี่คือวันสินสงสามสาวสีลงวัดแต่ว่างนี้ก้มลงคกักฮะเกตาฮะโอ้ย่ เรียบร้อยแตกเลยได้แล้วอโอเคแล้วว้นไหเดี๋ยวสิเอานามมาใส่รอทางน้องมีน้องมีเป็นไปเยีนขอฟางมาอื้อเอามเสาฝนผลมาเป็นอยากใส่ฟางมาอื้อโอ้โหหมวยมหมดดินดินเปิดบุ้งด้วย เดือดหน่อยด้วยนะดีแรนมากเลยต้องพดคักเลยเป็นลันก็จืดค้นด้วยบ่วงมากคนนี้แม่แล้วตุกใจญ่เ <c oughs> อ้อแม่แม่เราหาลูกสาวแล้วเราไปใช้เหรอวะ <c oughs> หาลูก <c oughs> พี่เล่าลูกสาวอยู่พี่เล่า โอ้อันนี้กามีถักแล้วสินะมีแบบนี้ถอดมอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ถ่ายพ่อกันในคลิปหนาด้วพี่น้องคลิปนี้ขอโตก่อนสบายดีมั้ยโอ้ยสบายดีเฮ้สบายดีล่ะค่ะถ่ายพ่อกันในคลิปหนาด้วพี่น้องให้เพิ่นให้สาวๆแก่งชุบกันอืม สาวแกงสุกกันจังพ้อกันอักเขือโอ้กำลังงามขึ้นพี่น้องเนี่ยตอนนั้นมันมีแมงคีให้ขีเหียนกินนะปล่อยสองสาวฮิตนิ็หน่อยค่ะบบมีโมพี่น้องให้เขาอยู่น้ำกันก็เป็นยังดอกเนาะนะอข,อขอบคุณขอบคุณไปทั้ง FC ที่เป็นห่วงเป็นใย,ยเด้อนะเนาะเกดิดะไก็บ,บ่ว่ากันพี่น้องเลย เาสีได้มีโมเนาะ<สร>ม,นมวยเราก็อยู่คนเดียวแ้วก็มาเมมล่เนน้ำน้องเมย์น้องเมย์กำลังสีเฮ็ดกินเฮ็ดยางเขาก็เลยมาเล่นน้ำกันทังเม่บุญก็มา,า,าแต่ว่ากะเวทมาเล่นน้ำเมาเยี่ยมมายามว่าเอฟซีโอ้ยว่าแบบคิดหอดน้อ,นนองเมย์ด้คิดหอนน้องมวยเด้แบบ มานี่น้องปูปลาโได้มามาเนี่ยโอ้ฝนออกลายน้ออยู่เด้วหนูใหม่นี่โอ้พอ,อ,น,อ,อน,นีอ่ปีนทำมันออกโต๊แรกนี่ก็คูนเหงามันขึ้นเมือม่อฝ่าเมื่อฝนนี่น้องเอ้ยนะภาพก็เมื่อมั่วแล้วฝนมันเมือดด่อเต้ มันจะใน,นนี่คลิปนี่ก,ก็ขอบุญเก่คุ้นเพราสุกุ้นสุขคนเนาะที่บางคลิปแล้วก็ฟังโฆษณาไปแล้วพี่น้องสบายดี